ถอดรากที่ 2 ของ 7 นะครับ วิธีการก็เลือกตัวเลขมาเหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเลข 2 นะครับ 2 ยกกำลัง 2 ได้ 4 ครับใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ลบกันได้ 3 ชัก 0 0 ลงมาครับ เอา 2 ไปคูณกับคำตอบได้ 4 ขีดขีด เลือกตัวเลขครับ ถ้าสมมุติใส่ 7 7 7 49 เกินใช้งานไม่ได้นะครับ ก็จะเลือก 6 นะครับ6 6 36 ทด 3 นะครับ เอาคูณกันนะครับ 6 4 24 เป็น 27 นะครับ แล้วก็ลบกันได้ 4 ได้ 2 ชัก 0 0 ลงมานะครับ ตรงนี้ได้ 6 นะครับ เป็น 2.6 ทีนี้ก็เอา 2 ไปคูณคำตอบครับ ได้ 52 ครับ ขีด ขีด เอาเลขอะไรดีครับ 1 2 3 เอา 5 ได้ไหมครับ 5 เกิน ลอง 4 นะครับ 4 ใส่เข้าไป 4 4 16 ทด 1 4 2 8 เป็น 9 4 5 20 ดังนั้นนะครับ ถอดรากของ 7 ค่าประมาณก็คือ 2.64